สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระคำให้ชีวิตด้วยกัน เราอ่านหนังสือเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายวิญญาณของฮัดสันเทเลอร์แล้วรู้สึกน่าตื่นเต้นทีเดียวใช่ไหมครับท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความน่าสนใจในด้านจิตวิญญาณมากท่านหนึ่งทีเดียว ต้องขอขอบคุณกนกบรรณสารนะครับที่พิมพ์หนังสือเล่มนี้ออกมาก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ดีครับก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องมีโอกาสอย่าเพียงแต่ฟังผมนะครับแต่มีโอกาสที่จะหามาอ่านเองเพื่อจะมีเวลาหยุดทบทวนแล้วก็ไตร่ตรองใคร่ครวญถึงสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ นะครับนะครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับนะ เราก็ได้พบครับว่าพันธกิจโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห เต็มไปด้วย ความสำเร็จนะครับนะมีคนมาสนใจแล้วก็มีผู้เชื่อหลายคนทีเดียวนะครับนะแต่ว่าปรากฏว่าท่านทำงานหนักจนเกินไปแล้วอาจารย์ฮัดสันเทเลอร์ก็ป่วยทำงานอยู่โรงพยาบาลนี้ได้ประมาณ6ปีนะครับก็รู้สึกไม่ไหวในที่สุดท่านก็ต้องปิดโรงพยาบาลแล้วก็เดินทางออกกลับมาฟื้นฟูสุขภาพของท่านที่ประเทศอังกฤษฝากการงานของ พี่น้องคริสเตียนที่นิงโปนั้นไว้กับ อาจารย์โจนส์นะครับนะแล้วท่านก็กลับมาฟื้นฟูสุขภาพซึ่งคุณหมอตรวจแล้วว่าท่าน อ่อนแอลงเยอะไม่แข็งแรงพอจะกลับไปอังกฤษนะครับแต่ท่านก็มุ่งมั่นครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องกลับไป แต่ในท่ามกลางการ ที่ท่านอยู่ที่อังกฤษเนี่ยท่านก็ไม่ได้ลดละการงานของประเทศจีนเลยนะครับท่านเขียนจดหมายหนุนจิตชูใจชาวอังกฤษจำนวนมากแล้วก็เรียกร้องให้พวกเขาไปกันช่วยกันไปประกาศที่ประเทศจีนเพื่อนำคนจีนจำนวนมากที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าให้ได้รู้จักกับพระเจ้านะครับแต่มีคนตอบสนองน้อยมากเลยแล้วก็ท่านก็พยายามหารายได้หาเงินไม่หารายได้หาเงินนะครับส่งไปสนับสนุนพันธกิจที่ประเทศจีนแต่ว่าท่านรู้สึกปลุกใจคริสเตียนอย่างไรก็ยังไม่ได้เกิดผลท่านจึง นะครับนะอาจารย์ W.G. ลูอิสเพื่อนของฮัดสันก็เป็น บรรณาธิการวารสารแบปติสต์ก็ท้าทายฮัดสันเขียน หนังสือเรื่องการงานของนิงโปเมื่อท่านเขียนไปบทแรกอาจารย์ลูอิสบอกว่าต้องเขียนถึงประเทศจีนทั้งประเทศ นี่จึงทำให้ฮัดสันได้มีโอกาสหยุดแล้วก็มองดูประเทศจีนซึ่งเมื่ออยู่ที่นิงโปท่านเร่งงานที่นิงโปมากมายจนกระทั่งไม่มีเวลาหยุดคิดถึงการมองดูประเทศจีนเมื่อกลับมาอังกฤษก็นี่เป็นกลายเป็นโอกาสดีเลยครับท่านใช้เวลาอธิษฐานแล้วก็พิจารณาการงานกับความต้องการของประเทศจีนจนในที่สุดท่านมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับท่านอธิษฐานแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าแต่ท่าน รู้สึกหนักใจมากแล้วก็นอนไม่หลับนะครับเพราะท่านห่วงประเทศจีนแล้วก็รู้สึกว่าท่านห่วงใยถ้าท่านชวนคนจำนวนมากไปจีนได้พระเจ้าจะเตรียมคนให้ท่านแน่ๆและพระเจ้าจะเตรียมนะครับความจำเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆให้แน่ๆแต่ถ้าคนเหล่านั้นไปแล้วเจอความยากลำบากที่จีนแล้วล้มเหลวกลับมาล่ะ ท่านจะแบกภาระของคนเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจึงต่อสู้ในเรื่องนี้แล้วก็นอนไม่หลับวันหนึ่งนอนได้ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับก็ทำให้เป็นปัญหามากนะครับนะจนร่างกายของท่านทรุดโทรมนะครับวันนี้เรามาดูต่อว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากการปล้ำสู้แบบนี้ ฤดูร้อนเวียนมาอีกครั้งหนึ่งกรุงลอนดอนเต็มไปด้วยฝุ่นและอากาศร้อนระอุ มิสเตอร์เพียสผู้คุ้นเคยกันมานานนะครับเห็นว่าสุขภาพของฮัดสันไม่ใคร่ดีจึงชวนเขาไปพักผ่อนชายทะเลณเมืองไบรตัน 4-5 วันมาเรียซึ่งห่วงใยเขาเช่นเดียวกันก็สนับสนุนให้เขาไป เช้าวันอาทิตย์ในไบรตันฮัดสันเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เขาไปคริสตจักรกับเพื่อนๆครับไปนมัสการพระเจ้าแต่ภาพที่เห็นสมาชิกมากมายในคริสตจักรแห่งนั้นและได้ยินได้ฟังพระกิตติคุณทุกวันอาทิตย์ไม่เคยขาดได้ตอกย้ำให้เขาคิดถึงหลายล้านคนในแผ่นดินจีนที่ตายโดยไม่มีโอกาสได้ฟังพระกิตติคุณแม้สักครั้งเดียว ฮัดสันหุนหันผละออกมาจากการนมัสการในเช้าวันนั้นด้วยความทุกข์ใจ ออกไปที่ชายหาดและเดินไปมาบนชายหาดตามลำพังครับ เขาหวนคิดถึงการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณในใจเขาอีกครั้งหนึ่งเขาแน่ใจว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับเขาและเขามั่นใจว่าถ้าเขายอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระองค์และยอมอธิษฐานขอให้มีมิชชันนารีออกไปประกาศทั่วแผ่นดินจีนพระเจ้าจะตอบแน่นอนพระเจ้าจะตอบแน่นอน เขายังเชื่อด้วยว่าพระเจ้าจะประทานเงินทองที่จำเป็นให้ไม่ว่าจะมากมายแค่ไหนฮัสสันไม่สงสัยเรื่องนี้เลย มีเรื่องเดียวครับที่เขายังข้องใจอยู่คือสมมุติว่าล้มเหลวล่ะ เขารู้ว่ามิชชันนารีใหม่เหล่านี้ต้องเผชิญกับความยากลำบากอะไรบ้างสมมุติว่าพวกเขาล้มเหลวแล้วหันมาโทษเขาเขาจะรับผิดชอบคนเหล่านี้ได้หรือ ที่หาดไบรตันฮัดสันรู้ว่าเขาจำเป็นต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดลงไปเขาทนต่อความขัดแย้งนี้ไม่ได้อีกแล้วเขาจะยอมก้าวออกมารับภาระเป็นผู้นำ ตามที่พระเจ้าทรงเรียกเขาไหม มันเป็นแค่การต่อสู้เพราะขาดความเชื่อมารซาตานชักนำให้เราคิดว่าเราจะพลัดตกลงไปในบ่วงแล้วเพราะคำอธิษฐานและความเชื่อของเราเองฮัดสันเขียนไว้อย่างนี้มันเป็นแค่การต่อสู้เพราะขาดความเชื่อ เพราะมารซาตานชักนำให้เราคิดว่าเราจะพลัดตกลงไปในบ่วงแล้วเพราะคำอธิษฐานและความเชื่อของเราเอง และเราต้องหาทางช่วยตัวเองให้หลุดพ้นออกมาให้ได้ ผมคิดไม่ถึงว่าพระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจที่จะประทานให้ทั้งคนและเงินทอง จะสามารถพิทักษ์รักษามิชชันนารีหน้าใหม่เหล่านั้นไว้ได้ด้วย ไม่ว่าจะไปอยู่ส่วนไหนของจีนแผ่นดินใหญ่ ท่านกลับสงสัยว่าพระเจ้าจะดูแลมิชชันนารีใหม่เหล่านี้ไม่ได้ ฮัดสันเขียนไว้ว่าผมเดินไปตามชายหาดด้วยความทุกข์ระทมฝ่ายจิตวิญญาณเหลือที่จะกล่าวแต่ในที่สุดความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในใจว่าอย่างไรก็ตามถ้าพระเจ้าให้คนกลุ่มหนึ่งแก่เราที่จะออกไปประเทศจีน เมื่อพวกเขาเดินทางไปแล้วตายหมดเพราะความอดอยาก พระเจ้าจะรับพวกเขา ไปสวรรค์ทันที และถ้าเผื่อมีคนจีนรอดสักคนหนึ่งก็คุ้มแล้วไม่ใช่หรือ ความคิดนี้แวบเข้ามาในใจของท่าน ความคิดอีกอย่างหนึ่งสวนขึ้นทันควันว่า ถ้าเรากำลังทำตามคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เองจะเป็นผู้รับผิดชอบไม่ใช่ตัวเรา เขาร้องออกมาด้วยความโล่งใจอย่างที่สุดว่าโอ้พระองค์นั่นแหละพระองค์เท่านั้นที่จะรับผิดชอบทุกอย่างแต่ผู้เดียว ผู้รับใช้ของพระองค์จะออกไปตามพระบัญชาของพระองค์โดยมอบผลที่จะบังเกิดขึ้นไว้กับพระองค์ โอ้ ท่านคิดถึงสองประเด็นนี้พระเจ้าเองจะเป็นผู้เตรียมคนให้พระเจ้าเองจะเป็นผู้รับผิดชอบปัญหาของเขาถ้าคนเหล่านี้ไปแล้วอดอยากตายเขาเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ และพระองค์จะเป็นผู้รับผิดชอบคนเหล่านี้ทุกคนที่พระองค์ทรงพาเขาไป ที่ประเทศจีนฮัดสันจึงบรรยายไว้ครับว่าณที่นั่นพระเจ้าได้ชัยชนะเหนือความไม่เชื่อของผมและผมยอมสยบเพื่อรับใช้พระองค์ทันใดนั้นสันติสุขเอ่อล้นจิตใจ ในบัดเดี๋ยวนั้นผมอธิษฐานขอผู้ร่วมงาน24คนจากพระองค์2คนต่อ11จังหวัดในประเทศจีนที่ไม่มีมิชชันนารีและ2คนสำหรับมองโกเลียผมเขียนคำขอนี้ลงบนพระคัมภีร์แล้วมุ่งหน้ากลับบ้านพักด้วยความชื่นชมยินดีที่เคย เหือดหายไปเสียหลายเดือนและด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าจะอวยพระพรทั้งงานของพระองค์และตัวผมเองและมิชชันนารีที่จะไปด้วยกันสงครามยุติลงมีแต่สันติสุขและความยินดีพระเจ้าได้ชัยชนะคืนนั้นผมหลับเป็นตายภรรยาสุดที่รักของผมคงคิดว่าการไปไบรตันเป็นผลดีสำหรับผม ใช่มันเป็นผลดีเช่นนั้นจริงๆด้วย แต่เป็นผลดีที่จุดเปลี่ยนที่ท่านฟังเสียงพระเจ้านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยแห่งความเชื่อซึ่งเต็มไปด้วยการทดลองและชัยชนะอันยิ่งใหญ่มากมายเกินกว่าฮัดสัน จะนึกฝัน โอ้โห บทความอย่างนี้เต็มไปด้วยพลังจริงๆท่านพบความจริงว่าพระเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบ พี่น้องครับหลายครั้งเราแบกภาระที่ เกินกำลังของเรา แต่พระเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อเราเชื่อฟังและเดินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติได้รับการยกย่องเพราะพระองค์เองจะเป็นคนดูแลเอาใจใส่การงานเหล่านี้ไม่ใช่เราและพระเจ้าเท่านั้นจะนำพาการงานที่เราเชื่อฟังทำตามพระองค์นั้นให้สำเร็จผล อธิษฐานด้วยกัน โอ้พระบิดาเจ้าข้าหลายครั้งเราอยากจะทำโน่นทำนี่เพื่อรับใช้พระองค์ และหลายครั้งเรากลับไม่เชื่อว่าพระองค์จะนำความสำเร็จมาสู่เรา หลายครั้งเราไม่เชื่อว่าพระองค์จะดูแลและรับผิดชอบการงานต่างๆของเราได้ และแม้แต่งานนั้นล้มเหลวพระองค์ก็จะรับผิดชอบคนของพระองค์ในทุกสิ่งทุกอย่าง และเราเชื่อว่าเมื่อพระองค์รับผิดชอบมันจะไม่มีทางล้มเหลวและนี่เป็นจุดที่ฮัดสันมาถึงชัยชนะ พระเจ้าชนะในใจของท่านท่านยอมสยบต่อพระเจ้าและลุกขึ้นและวางแผนและก้าวเดินจะนำมิชชันนารี24 คนไปยัง 11 จังหวัด และ มองโกเลียเพื่อนำข่าวประเสริฐไปสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับการยกย่องขอสอนและฝึกพวกข้าทั้งหลายจะเชื่อวางใจพระองค์อย่างนี้และรู้ว่าพระเจ้าจะเป็นผู้รับผิดชอบการงานของพระองค์ขอพระเจ้าได้รับเกียรติขอพระเจ้าสอนพวกข้าทั้งหลายไว้วางใจในพระองค์ ขอขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ รับใช้พระเจ้าด้วยความไว้วางใจในพระองค์ เพราะบางครั้งงานนั้นหนักเกินกว่าที่เราจะรับ แต่พระเจ้าเองเป็นผู้รับรองการงานนั้นและทำให้สำเร็จขอบคุณพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและลุกขึ้น เดิน ตามการงานที่พระเจ้าทรงเรียกเรานะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ